สวัสดีนะครับ แหม เอาละนี่ก็อยู่ในเกม Don't Starve นะครับ อย่าหิวนั่นเองนะ โอเค เกมนี้ผมก็ได้ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากเห็นมันน่าสนุกดีนะครับ ก็คือก็เกมนี้ผมก็เคยลองถ่ายไปแล้วด้วยแล้วก็ลบทิ้งนะครับ เนื่องจาก เนื่องจาก เนื่องจากไม่รู้นะครับ โอเค ก็คือแบบ เกมเนี้ยผมก็ ผมก็นี่เล่นไปแล้วนะแต่ว่าทีนี้ผมก็เออเริ่มติดใจผมก็เลย ซื้อมาเลยนะครับ ถามว่าผมซื้อจริงไหมจริงครับผมเล่นใน Steam นะไม่ใช่โชว์ให้ดู นี่เป็นไง ดูเป็นไงมีนี่ นะครับผมเล่นใน Steam ก็คือซื้อของแท้มาเลย New Game บิลซันโอเค Apply Custom My World เลือก World โอเค อืม โอเคไม่ต้องปรับอะไรหรอกเนาะพอจะปรับเดี๋ยวมันจะไม่สนุกโอเค apply แล้วก็สตาร์ทเลยนะครับ เกมดีๆแบบนี้ก็ ก็ใครถ้าเกิดยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ ก็ ลองไปหาใน Google แล้วก็ลองโหลดมาเล่นแบบทดลองดูก่อนว่ามันสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสนุกติดใจก็ค่อยซื้อนะครับ โอเคอันนี้ผมติดใจก็เลยซื้อมาเลย <laughs> โอเค โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเก็บ โอเค เราจะมาดูกันครับว่าเรารอดได้กี่วันกี่คืนกี่เดือนกี่ปีนะครับ ชิดไปตรงนี้เอาอาหารไว้ช่องนี้ โอ้ wormhole อืม ไม่ค่อยมีทรัพยากรเท่าไหร่ เนื่องจากไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ โอ้มีถนน ลองเดินไปข้างล่างครับเผื่อเจออะไรดีๆ เออไม่มี flint เลยเลย flint อะ I need flint มี Mister Buffalo ไม่มีฟินเลยไงวะ อือหือ เออไม่มีฟินเลยเหรอ โอ้ฟินมันช่างหายากยิ่งนัก โอเคเก็บ นะครับ Is a buffalo โอเคสงสัยต้องเข้า wormhole แหละ สมองแล้วไหลร้อยแปดห้า โอ้ ถิ่น tentacle ไม่ไปหรอก อันตรายนะครับ ถิ่นนี้ ตัวที่โพงไหน โอ้ ไกลนะเนี่ย ไม่มีฟินเลยเหรอ ทำไมฟินมันหายากจังวะ ฟิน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 เว้ย โอ้ tentacle ไม่ไป โอ้ มันถิ่นอะไรกันเนี่ย tentacle ถิ่น swarm อย่าบอกนะถิ่น swarm ครอบคลุมที่นี่หมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับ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  ชืบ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 เฮ้ย wormhole เดี๋ยวเราจะเดินตามถนนไปก่อนนะครับ ชืบชืบ wormhole wormhole อยู่ไหน อ่า เจอแล้วครับ wormhole นี่ โอเค เดี๋ยวค่อย โอ้ หมายโลกนี้มันอยู่ยากจังวะ หรือว่า ดวงไม่ดี อ่า ถึงตอนเย็นแล้วครับ โอเค เราก็จะทำคบไฟ โอเคเก็บไว้ก่อน เอิมเราไปหา wormhole ก่อนนะครับ โอเค ในเมื่อทำแคมป์ไฟไม่ได้ งั้นก็ ยังไม่กลับ เอ้ยทำไมมันไม่มีฟินวะเนี่ย โยโห อืม อืม กินก่อน อืม ค่า Insanity ก็เหลือร้อยแปดสิบเอ็ดแหละ อือหือ อย่าบอกนะวันแรกผมก็ต้องตายแล้ว ไม่มีทาง ผมจะไม่ยอมตายแค่นี้ อืม เอิมเร็วหน่อย อืม Tentacle ไม่มีหรอแถวนี้ ใส่ต้องเดินเข้าไปอีกหน่อยเอ้ยนี่ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ย tentacle tentacle เลือดเหลือเท่าไหร่ร้อยสิบหกเลย Tentacle เหรอ Tentacle เหรอ Tentacle เหรอเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอเคครับดูตรงนี้ว่ามันเริ่มกลางคืนจากนั้นเราก็จะทำการ เผาป่า no ร้อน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  โอเคเฮ้ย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 ลามเยอะจัดเอ้ย เอาละบะแล้วบะบะ โอ้โหแหลกเลยครับตอนนี้ บะแล้ว บะบะโอบะบะ อือหืออือหือ นานงานงอกแล้วครับ เอ้ยลืมไปมันต้องไอ้นี่ทีละต้นนี่หว่าอันนี้มันแม่ง บะแล้วบะแล้ว แสงสว่างแสงสว่าง แสงสว่างอยู่ไหน แสงสว่างเกมนี้นะครับถ้าเกิดตอนกลางคืนแล้วเราหาแสงสว่างไม่ทันเราก็จะตายเฮ้ยไม่ไม่ยอมหรอกอีหนู โอเคเราก็ทำคบไฟอีกอันหนึ่ง โอเคนะครับ ไม่ยอมตายหรอกนะ ไล่ โอเคไล่นี้ด้วย โอเคเก็บ โอ้ร้อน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  โอ้ร้อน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  เก็บไปแล้ว ดูสภาพแมป โอ้ต้นไม้ อืม โอเค รู้สึกป่าจะไม่มีแล้ว โอเคครับเราจะมาดูสภาพป่า ว่าแม่งไม่เหลือแล้วนะครับ อือหือ โอเคครับ ก็แค่นี้แหละ แม่งป่าโดนเผาไม่เหลือแล้ว คีเพ delete โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับป่าโดนเผาไม่เหลือแล้วอ่ะ โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคป่าโดนเผาไม่เหลือ โอเคบ๊ายบาย เอฟ เก้า